คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ และวันนี้หนูจ๋ามีทุนมา 15,000 บาทนะคะ เราขอเข้าไปเล่นเกมค่าย PG เหมือนเดิมได้ไหม มา เดี๋ยวเราจะเล่นเกมอะไรไหนดูซิว่า เกมไหนที่จะทำให้เรา มาลองอีกรอบ หลังจากที่รอบที่แล้วนะคะหนูจะแตกไปนะคะ ได้มา 10,000 บาท รอบนี้เรามีทุนมาที่ 15,000 บาท เราจะเบ็ดกันที่ เท่าไหร่ดี 200 อะ auto bet ไปสัก 30 ที เรามาดูซิว่า เราจะเกมไหมนะ อะ มา ไม่รู้เกมไม่เกมแต่มันมาแล้วนะจ๊ะ เนี่ย อีกนิดนึงมา ว้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ร้านนี้เราจะตั้งเป้าไว้ว่าเราเอากำไรเท่าไหร่นะ 15,000 เนาะ 15,000 <laughs> นี่ก็ 20,000 แล้วนะ ยังไม่ไปไหนเลย โอเค มา เรามาดูกันว่า ไว้ บิ๊กวินมาอีกแล้วจ้า เนี่ย ยังเล่นไม่ถึง2 นาทีเลยท่านผู้ชม หนูจ๋าจะได้กำไรแล้วนะ หนูได้กำไรแล้ว 15,000 หนูจ๋าปิดคลิป ไปเล่นเกมอื่นต่อ ถอนตังค์แล้วก็ ไปช้อปปิ้งก่อนเลยอย่างแรก ถือว่าเป็นเกมที่แตกดีพอสมควรเลยนะคะเกมนี้ เห็นเขาเล่นกันเนาะก็เล่นตามเขา <laughs> มาไปต่อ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  มา
Nice.
อีกนิดเดียว 8,000 8,000
Nice.
Nice ได้ มา ชอบเวลาที่เจ้าเสือมันโมโหอ่ะ
Nice.
ตึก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 8 ครั้งแล้ว โอ้ยทอง อยากได้แบบทองแบบเต็มหน้าอะทองเต็มหน้านี่คือจะแบบแตกเท่าไหร่ มา
Nice.
เราออโต้ กันอยู่นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 1 นับถอยหลังแล้ว มา เราจะมากดกันเองแล้ว เรามาดูการกดรัวๆกันเองแบบสไตล์หนูจ๋านะคะว่า
Yeah.
มันจะแตกไหมนะ อ่ะ ไป กดไปรัวๆ ไปรัวๆ ไปกันแบบรัวๆ นี่
Nice.
เธอกดรัวยังไงของเธอเนี่ย
Nice.
เฮ้ย เด้ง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 
Yeah.
เย่ เย่ มา นี่อ่ะ เฮ้ย มาแล้ว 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 ขอสักอย่าง อันนี้ยังไม่เคยได้นะคะ มาอีก มาอีก เอ้ย คูณ10ไปดูสิ 1,600เหรอ 1,600 คูณ10ก็ 16,000เหรอ โอ๊ย ตายแล้ว วิกวินแตกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราจะปิดเกมแล้ว เพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วนะคะ ตามเป้าที่เราตั้งไว้ เล่นเกม เล่นสล็อตตามสไตล์หนูจ๋ายังไงให้ได้ตังค์นะคะ เราต้องมีเป้าของเราไว้ พอมันแตกปุ๊บ เราก็หยุดเล่นนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นจะ bet น้อย bet สูง bet ต่ำยังไงนะคะ วันนี้หนูจ๋าก็ได้กำไรมาแล้ว 20,000 ค่ะ ท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามหนูจ๋าด้วยนะคะ ก็จะกลับมาทำคลิปแล้วก็กดสล็อตแบบนี้เรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้มันแตกดีเหลือเกินสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ กับทุน 15,000 บาท และได้กำไรมา 20,000 นะคะ แตกแบบ นี่ยังไม่คิดเลยนะว่าถ้าเป็น ทองอ่ะ มันถ้าทองทั้งหน้าคูณ10มันจะได้เท่าไหร่นะ อยากรู้เหมือนกันเราต้องลองมาเล่นเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ